สวัสดีครับท่านผู้บริหาร ของกระทรวงสาธารณสุข ก่อนอื่นต้องขอโทษครับที่ผมไม่ได้มาด้วยตัวเองในวันนี้เนื่องจากว่ามีภารกิจที่จะต้องทำโดยเฉพาะช่วงนี้เป็นช่วงของ คำของงบประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จะขออนุญาตได้ พูดคุยสามเรื่องนะครับในวันนี้ เรื่องแรกคือเรื่องของเขตบริการสุขภาพ เขตบริการสุขภาพเนี่ยถือเป็นยุทธศาสตร์สำคัญของกระทรวงสาธารณสุขในการที่จะปฏิรูประบบบริการ นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้น ในสิบปีที่ผ่านมาการพัฒนาระบบบริการทุกระดับ นะครับต้องเรียนว่า กระทรวงสาธารณสุขก็อ่อนแอ ไม่ได้วางทิศทางของการพัฒนาระบบสุขภาพอย่างชัดเจน นะครับทำให้แต่ละระดับของทุกโรงพยาบาลแต่ละระดับเนี่ย นะครับทิศทางที่จะพัฒนา ไม่ได้มีวางไว้เป็นแผนแม่บท ดังนั้นการเจริญเติบโตก็เป็นไปอย่าง ไม่มีทิศทาง นะครับ หลังจากที่เราเริ่มกำหนดยุทธศาสตร์เรื่องเขตสุขภาพ ก็จะทำให้โรงพยาบาลทุกแห่งในเขต นะครับโดยเฉพาะการนำของท่านผู้ตรวจนะครับได้กลับมานั่งพูดจากัน นะครับ keyword ที่เราวางไว้เป็นประเด็นสำคัญคือการจัดบริการร่วมกัน นะครับ และการบริหารจัดการร่วมกัน การจัดบริการร่วมกันเนี่ยเป็นความจริงว่าเราคงไม่สามารถย้ายคนย้ายหมอย้ายพยาบาล นะครับหรือว่าย้ายเตียงย้ายอะไรต่างๆได้ นะครับดังนั้นสิ่งที่เราทำก็คือการบริหารจัดการเพื่อให้เกิดการบริการร่วมกัน โดยการที่จะช่วยกันจัดบริการ นะครับพี่ช่วยน้อง นะครับเพื่อนช่วยเพื่อนนะครับซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็น ยุทธศาสตร์สำคัญที่จะใช้ทรัพยากรร่วมกันให้เกิดประโยชน์สูงสุด นะครับ อีกเรื่องหนึ่งคือการบริหารจัดการร่วมกัน กลไกการเงินการคลังที่ผ่านมาสิบปีทำให้หน่วยบริการของเราเนี่ย นะครับ แยกกันพัฒนาดังนั้นถ้าได้มีการ บริหารจัดการร่วมกัน ก็น่าจะเป็นประโยชน์ในการที่จะดูแลซึ่งกันและกัน ดังนั้น เขตบริการน่า จะเป็นคำตอบสำหรับเรื่องนี้ สำหรับเรื่องนี้นั้นในที่ประชุม ของ การ คำของงบประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ก็จะเห็นว่า หน่วยที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะองค์กรในกำกับ ได้ให้ความสำคัญเรื่องนี้และเห็นด้วยกับเรื่องนี้โดยเฉพาะการที่จะจัด งบประมาณของแต่ละองค์กรเนี่ยเพื่อสอดคล้องกับเรื่องของเขต นะครับเช่นการประเมินคุณภาพเป็นระดับเขต การจัด ให้มีการวิจัยการติดตามประเมินผลโดยสวรสระดับเขต รวมทั้ง นโยบายของคสช.นะครับที่เห็นด้วยกับเรื่องของการที่จะปฏิรูประบบสุขภาพให้เป็นเรื่องเขต ดังนั้นก็คิดว่าเรื่องเขตจะเป็นสิ่งที่เราเดินต่อ แต่ในการบริหารจัดการ วันนี้ที่ออกมารับฟังก็คือจะบริหารจัดการกันอย่างไร นะครับ เป็นยืนยันว่ากรอบของการทำงานเราคงไม่ รวบอำนาจ นะครับ กลไกที่เราจะให้เป็นกลไกบริหารจัดการคือ Service Provider Board ระดับเขต เราวางเอาไว้ว่าต้องมีส่วนร่วมของประชาชนในการร่วมบริหาร ผู้ตรวจสาธารณสุขนิเทศแล้วก็ผู้บริหารทุกระดับเข้ามาเป็นบอร์ด นะครับ บริหารจัดการนะจัดการกันในรูปเขต นะครับ สำหรับผู้บริหารในระดับเขตก็วางเอาไว้ว่าจะมี ซี อี โอ ซึ่งคือผู้บริหารอาวุโส ของทั้งนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดแล้วก็ผู้ในการโรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลทั่วไป ดังนั้นในการปฏิรูประดับเขตนะครับเราจะบริหารจัดการร่วมบริการร่วมโดย ซี อี โอ และทีมงาน แล้วก็ภายใต้การตัดสินใจโดยเขตกรรมการระดับเขตซึ่งถือว่าเป็น Service Provider Board โดยมีส่วนร่วมการมีส่วนร่วมของประชาชน อันนี้คงเป็นประเด็นที่หนึ่ง ส่วนรายละเอียดก็คงจะ มีการพูดคุยกันในโอกาสต่อไปแล้วก็จะได้รับฟังความคิดเห็น นะครับ เรื่องที่สองเป็นเรื่องของการปฏิรูปการเงินการคลัง ต้องเรียนว่าตลอดสิบปีนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ กลไกการเงินการคลังเนี่ย ปรับไม่สามารถที่จะปรับเปลี่ยนระบบบริการได้ไม่สามารถจะปฏิรูปได้ด้วยการเงินกลไกการเงินการคลังอย่างเดียว จะต้องควบคู่ไปกับเรื่องของกำลังคนเรื่องของแผนลงทุน ดังนั้นเรื่องการเงินการคลังนี่ถือเป็นเรื่องหนึ่ง นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นขณะนี้เรามีข้อเสนออย่างนี้ครับ คิดว่า provider board กับ purchasing board ก็คืออปสข จะเป็นกลไกหลักที่จะเจรจาเจรจากันในเรื่องของเป้าหมายที่ประชาชนจะได้ นะครับ โดยรูปแบบของการบริหารจัดการงบประมาณ ก็จะเป็นเรื่องของ providing board ที่จะต้องวางกรอบของการจัดสรรงบประมาณ purchasing board ก็จะเจรจาเรื่องเป้าหมายตัวชี้วัดและเป็นผู้ประเมินผลลัพธ์ที่จะเกิดกับประชาชน อันนี้คือกรอบใหญ่ นะครับ ส่วนในรายละเอียดนะครับการที่มีกองทุนย่อยๆนะครับ บรรทัดงบประมาณจริงๆแล้วมีอยู่บรรทัดเดียวนะครับคือเรื่องของค่าหัว แต่เวลาแปลเป็นขาลงเนี่ย ผมคิดว่าพวกเราที่อยู่ในภูมิภาคคงรับทราบดีว่า มี รายละเอียดย่อยๆมากมาย ซึ่งตามมาด้วยการรายงานตามมาด้วยการที่จะต้องคีย์ข้อมูล ที่ระดับปลาย นะครับ ซึ่งผมคิดว่าหมออนามัยขณะนี้ก็สะท้อนชัดเจนว่า อยากให้เอาหมอหน้าจอคืนไปแล้วก็เอาหมออนามัยคืนมา ซึ่งก็ต้องเรียนนะครับเรื่องของการคีย์ข้อมูลเนี่ยคงไม่ใช่มีเฉพาะของการคีย์เพื่อเอาเงินอย่างเดียว แต่ว่ามีการคีย์ของกรมต่างๆด้วยซึ่งอันนี้เรากำลังทำเรื่องนี้อยู่ แต่ไงก็ตามก็คิดว่ากลไกการเงินการคลังแล้วก็การที่มีกองทุนย่อยๆ นะครับทำให้เกิดปัญหาในการบริหารจัดการ ดังนั้นข้อเสนอเราขณะนี้เราวางดราฟไว้อย่างนี้นะครับว่า อยากให้มีเพียงสี่กองทุนเท่านั้น คือ พี พี โอ พี ไอ พี แล้วก็มาตรา สี่สิบเอ็ด ซึ่งบริหารจัดการ ที่เขต นะครับเงินคงไม่ต้องผ่านมาที่กระทรวง เงินไว้ที่สปสช.แต่จัดสรรให้กับสถานบริการ นะครับภายใต้การ ตัดสินใจโดย providing board คือ service provider board ที่ระดับเขต งบ พี พี ที่คิดว่าเป็นหัวใจสำคัญที่สุด มีข้อเสนอว่าให้ District Health System ซึ่งปีนี้ตั้งแต่ปีที่แล้วเราวางเป็นนโยบาย ให้ District Health System ซึ่งมีองค์ประกอบทั้งโรงพยาบาลชุมชนสาธารณสุขอำเภอ รพสต และก็ท้องถิ่นต่างๆได้ร่วมกันตัดสินใจว่า พี พี ที่ลงไปที่ District Health จะเอาไปทำอะไรบ้างอย่างไร โดยที่ พันธสัญญาคือเป้าหมายที่จะกำหนดร่วมกันระหว่างสปสชเขตกับ providing board คือ regional board ของเขตนะครับนั้น พี พี จะวางไว้ที่ District Health System โอ พี จะวางไว้ที่ บอร์ดระดับจังหวัดซึ่งก็คือกวป ไอ พี จะวางไว้ที่เขต นะครับ เพื่อที่จะได้ทำให้การ refer ออกจากนอกเขตเนี่ย ที่เขตจะต้องรับรู้ นะครับตรงนี้ก็จะมีเรื่องของทำให้มีการพัฒนาระบบบริการอย่างแท้จริงเพราะเงินทั้งหมดจะอยู่ที่เขตนะครับ อันนี้คือสามกองใหญ่ที่เราวางเอาไว้เป็น draft ส่วนมาตรา สี่สิบเอ็ด อีกอันหนึ่งก็น่าจะเป็นการวางไว้ที่ระดับเขต ถ้าไม่ได้มีการตามจ่ายทั้งหมดก็จะคืนให้กับหน่วยบริการ ผมคิดว่านี่คือการปฏิรูปการเงินการคลัง นะครับซึ่งน่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็จะทำให้วัฒนธรรมการสอยเงิน จะทำให้การคีย์ข้อมูลเนี่ยน่าจะลดน้อยลง แล้วก็คิดว่าเรื่องนี้จะทำให้เงินเข้าสู่ระบบบริการมากขึ้นตามระดับตามที่ได้เรียนไป สำหรับเรื่องสุดท้ายนะครับเรื่อง Better Service เรียนว่าเราคงไม่ให้มีรายงานเพียงแต่อยากเห็นสามเรื่องครับ คือได้พบหมอไม่รอนานแล้วก็ระบบยาเป็นระบบเดียวกัน นะครับได้พบหมอกับไม่รอนานเนี่ย ก็ขอให้ทุกโรงพยาบาลนะครับโดยผู้บริหารคือผู้ในการโรงพยาบาล เป็นหลัก ร่วมกับบุคลากรในโรงพยาบาลนั้นๆนะครับลองประเมินกันดูว่า มีปัจจัยอะไรหรือมีระบบอะไรที่คิดว่าจะต้องปรับปรุง เพื่อให้ได้พบหมอแล้วก็ไม่ต้องรอนาน นะครับเมื่อนั่งวิเคราะห์นั่งพูดคุยกันแล้ว ก็เสนอเป็น จะเรียกว่าเป็นโครงการก็ได้นะครับหรือเป็นสิ่งที่อยากจะพัฒนา ให้กับนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด นะครับแล้วนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดก็มีหน้าที่ที่จะติดตามกำกับเช่นเดียวกับผู้ตรวจ เราไม่อยากเห็นรายงานนะครับเราคิดว่าคงไม่ต้องรายงานแต่ว่าอยากเห็นการได้พูดจากันในทุกโรงพยาบาล นะครับว่า จะปรับปรุงบริการอย่างไรให้ดีขึ้นผมเชื่อว่าดีอยู่แล้วแต่ว่าจะทำอย่างไรให้ดีขึ้น ตามสภาพปัญหา ซึ่งเรื่องนี้ผมได้เรียนกับหัวหน้าฝ่ายการพยาบาลโรงพยาบาลชุมชนที่ประชุมกันไปแล้วว่า ขอให้ออกมาช่วยเป็นหลักด้วย นะครับช่วยท่านผู้ในการโรงพยาบาล ในการที่จะ พูดคุยกันในแต่ละโรงพยาบาลแล้วก็ ดึงกิจกรรมหรือว่าอะไรต่างๆที่คิดว่าจะแก้ไขออกมาและทำเป็นโครงการแต่ละโรงพยาบาลคงไม่เหมือนกันนะครับแล้วก็ให้จังหวัดกับผู้ตรวจได้เป็นผู้ติดตามกำกับและสนับสนุน ครับอันนี้คงเป็นสามเรื่องที่อยากจะ นำเรียนผู้บริหารนะครับทั้งระดับอำเภอและระดับจังหวัด สำหรับเรื่องยาที่เป็นระบบเดียวกัน กระทรวงก็ อยากเห็นยาที่ใช้ เหมือนกันทุกระดับนะครับตั้งแต่สถานีอนามัยจนไปถึงโรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลทั่วไปในยาตัวเดียวกัน ถ้าจำเป็นต้องมีที่สถานีอนามัยก็น่าจะเป็นแบบเดียวกับ โรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลทั่วไปหรือว่าโรงพยาบาลชุมชน ซึ่งตรงนี้ขึ้นอยู่กับการบริหารจัดการ ในระดับจังหวัดนะครับเภสัชสาธารณสุขจังหวัดน่าจะเป็นหลัก แล้วก็เภสัชของโรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลทั่วไปโดยเฉพาะกระบวนการจัดซื้อร่วมเช่นเดียวกับที่ระดับเขตก็จะทำให้ระบบยาเป็นไปในระบบเดียวกันทั้งเขตนะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของธรรมาภิบาลในระบบยานะครับเรากำลังทบทวนเรื่องของ ระเบียบการจัดซื้อ ระเบียบการจัดเงินสนับสนุน นะครับเราอยากเห็นความโปร่งใสในการจัดซื้อจัดจ้างทั้งหมดทั้งเรื่องยาเรื่องวัสดุการแพทย์วัสดุทันตกรรมนะครับเวชภัณฑ์ที่ไม่ใช่ยา นั้นขณะนี้อยู่ในระหว่างการ ร่างระเบียบใหม่นะครับสำหรับการจัดซื้อ เราก็พยายามทำให้ยาเป็นระบบเดียวกันและ ธรรมาภิบาลมีธรรมาภิบาลในการจัดซื้อจัดหาครับ แล้วก็คิดว่ากระทรวงยืนยันครับว่าเรา การปฏิรูปครั้งนี้ สิ่งที่เป็นหัวใจคือการมีส่วนร่วมของประชาชน นั้นแต่ละระดับเราอยากเห็นการมีส่วนร่วม ตั้งแต่บริหารโรงพยาบาลทุกแห่ง ให้ประชาชนเข้ามาร่วมบริหาร บอร์ดที่จังหวัดกับบอร์ดที่เขตก็ขอให้มีประชาชนเข้ามาร่วมบริหารจัดการอันนั้นเป็นเรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่สองประชาชนควรจะได้รับบริการที่ดีขึ้นและสุดท้ายเจ้าหน้าที่มีความสุข ในประเด็นเจ้าหน้าที่มีความสุขก็เรียนนะครับว่าเรามีวิชาชีพถึงยี่สิบสี่สายงาน นะครับดังนั้นหน้าที่กระทรวง คือการทำให้ลดความเหลื่อมล้ำ ในเรื่องของวิชาชีพและทำให้ทุกคนอยู่ได้อย่างมีความสุขอันนี้ก็จะเป็น จะเรียกว่าเป็นวิสัยทัศน์ที่เราวางเอาไว้นะครับ เราอยากเห็นระบบบริการที่มีส่วนร่วมของประชาชน นะครับ ทำให้ประชาชนสุขภาพดีแล้วก็เจ้าหน้าที่มีความสุข จากนี้ไปคงมีเรื่องของการรับฟังความเห็นนะครับก็ขอให้พวกเราได้แสดงความคิดเห็น นะครับกระทรวงคงอยากได้ความคิดเห็น ของทุกๆส่วนนะครับแล้วก็จะประมวลเพื่อที่จะวางทิศทางในการปฏิรูประบบสุขภาพให้ชัดเจนมากขึ้น ยืนยันว่าเราอยากเห็นประชาชน ได้รับบริการที่ดีขึ้น แล้วก็คงไม่ได้รวบอำนาจเอาไว้ที่กระทรวง นะครับที่เขตก็จะพยายามให้มีส่วนร่วมมากที่สุดตามที่ได้เรียนนะครับขอบคุณมากครับ